สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนถึงความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะเราเคยเรียนมาแล้วเนาะเราเคยเรียนมาแล้วนะคะแต่ที่ผ่านมาตัวเลขมันอาจจะเป็นแค่หลักเดียวใช่ไหมคะ แต่วันนี้ตัวเลขมันจะเป็นตัวเลข2หลักนะคะตัวเลข2หลักเนาะแต่วิธีการคิดก็เหมือนเดิมค่ะวิธีการคิดก็เหมือนเดิมก็คือ2ตัวนี้รวมกันแล้วนะคะอันนี้เขาเรียกว่าส่วน ย่อยอันนี้เขาเรียกว่าส่วนรวมนะคะส่วนย่อย2ตัวนี้รวมกันแล้วจะต้องได้เท่ากับส่วนรวม คือตรงนี้นะคะหลักการคิดเหมือนกันเลยนะคะเพียงแค่ว่าตัวเลขมันอาจจะมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะทีนี้มาดู เขากำหนดให้เท่าไหร่คะ12ใช่ไหม12เนี่ยไอ้2ตัวเนี้ยเรา ก็จะ บวกกันแล้วจะได้12ทีนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะคะไม่ใช่12แค่12แยกมาแค่ตัวเดียวไม่ใช่ทีนี้เขากำหนดมาให้ก็คือว่ามี12เนี่ยส่วนย่อยส่วนรวมที่บวกกันแล้วได้12เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชุดครูเลือกเป็นชุดแล้วกันเนาะ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ชุดที่6ชุดที่7ทีเนี้ย มันจะต้องรวมกันแล้วได้12เนี่ยมีทั้งหมด7ชุดใช่ไหมคะวิธีการคิดเราก็จะเริ่มจากศูนย์ก่อนเริ่มจากศูนย์ก่อนวันนี้คุณครูนุกมีวิธีการคิดที่ง่ายๆมานะคะให้นักเรียนได้คิดกัน แต่ตอนนี้ดูตัวอย่าง อันแรกไปก่อนเนาะเริ่มจากศูนย์นะคะเริ่มจากศูนย์ก่อน ศูนย์รวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับ12ก็คือตัวของมันเองนะคะก็คือ0รวมกับ12ได้เท่ากับ12เนาะ ต่อไป1มีอยู่แล้ว1รวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับ12ก็คือ11 11บวก1ได้เท่ากับ12ใช่ไหมคะต่อไป12มีอยู่2รวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับ12ก็คือ10ใช่ไหมคะ10บวก2ได้เท่ากับ12ใช่ไหมคะต่อไป3กับ9 9รวมกับ3 9 10 11 12เห็นไหมคะได้เท่ากับ12ต่อไป4กับ8 8ไว้ในใจบวกไปอีก4 8 9 10 11 12นะคะ ต่อไป5กับ7 7ไว้ในใจ7 8 9 10 11 12เห็นไหมคะ5กับ7ก็ได้12ต่อไปชุดสุดท้าย6รวมกับ6 6ไว้ในใจ6 7 8 9 10 11 12เห็นไหมคะ2ตัวนี้ตัวย่อยจะรวมกันแล้วจะได้เท่ากับ12นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวที่รวมกันแล้วได้เท่ากับ12มันมีหลายคำตอบมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่า12มีแค่0กับ12เท่านั้นนะคะเห็นไหม จากตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นว่ามันมีหลายคำตอบที่รวมกันแล้วได้เท่ากับ12นะคะทีนี้มาดูเทคนิคการคิดง่ายๆกัน โจทย์ข้อนี้เขากำหนดอะไรมาให้คะ13ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ก็เหมือนเดิมอันนี้คือส่วนรวมอันนี้คือส่วนย่อย ส่วนย่อยตรงนี้2ตัวรวมกันแล้วจะต้องได้เท่ากับส่วนรวมตรงนี้ทีนี้มาดูสิคะ13มีกี่ชุด1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ชุด วิธีการคิดคือส่วนย่อยตัวแรกเราคิดส่วนย่อยตัวแรกก่อน นะคะมันมี5ชุดเราก็เริ่มจาก0ก่อน0ต่อไปชุดนี้เราก็เป็น1ต่อมาก็เป็น2ชุดนี้ก็เป็น3ชุดที่5ก็เป็น4เห็นไหมคะเราเริ่มก่อนเราอาศัย ส่วนย่อยตัวแรกไปก่อน ให้ครบมันมีกี่ชุดใช่ไหมมันมี5ชุดแต่เริ่มจาก0มันก็จะถึงแค่4ใช่ไหมคะ0 1 2 3 4เราใส่รอไว้เลยทีนี้เราจะมาคิดส่วนย่อยตัวที่2กัน มาคิดส่วนย่อยตัวที่2ตัวที่1มันมีอยู่แล้ว0ใช่ไหมคะเราก็ ตัวอย่างแรกคุณครูนุกจะสอนการนับต่อ นะคะ สอนการนับต่อมันมีอยู่0อันนี้ง่ายๆค่ะ0รวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับ13ก็คือตัวของมันเองนะคะเราเติมได้เลย13ใช่ไหมคะ มาดูตรงนี้ โอ้ยเฉลยแวบๆมันมีอยู่แล้ว1ใช่ไหมคะคุณครูนุกบอกว่ารอบนี้คุณ ตัวอย่างนี้คุณครูจะสอนวิธีการนับต่อทีนี้มีอยู่แล้ว1นับต่อให้ถึง13 1ดิดนิ้วขึ้นมานะคะนักเรียนดิดนิ้วขึ้นมานะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นักเรียนได้กี่นิ้วเอ่ย12นิ้วใช่ไหมเราก็เติมไปเลย12เห็นไหมคะ12รวมกับ1ได้เท่ากับ ต่อไปคราวนี้มีอยู่แล้ว2นับต่อค่ะนักเรียนดีดนิ้วขึ้นมานะลูก2ต่อไปก็3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ได้เท่าไหร่คะ11นั่นเองนะคะต่อไปมีอยู่แล้ว3นับต่อให้ได้13นะคะ3ต่อไปก็4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ก็คือ10ต่อไปมีอยู่แล้ว4นะคะ4ดิดนิ้วนะคะอย่าลืม4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ได้เท่าไหร่คะ ได้ทั้งหมด9เสร็จแล้วนะคะเห็นไหม อะไรที่รวมกับ13มันมีหลายคำตอบมันมีมากกว่านี้นะคะแต่อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูแค่5ชุดนะคะให้ดูแค่5ชุด ไม่เอาตัวเลขซ้ำกันนะลูกไม่ใช่นี่1กับ12อันนี้ก็จะมา1กับ12ไม่ได้นะคะตัวเลขต้อง แตกต่างกันนะคะเราจะได้หาคำตอบที่มันหลากหลายลูกห้ามเอาซ้ำนะคะต่อไปดูตัวอย่างที่2กัน14ในจำนวน14นี้นะคะ มันจะอยู่ในแบบฝึกหัดที่หน้า118แต่คุณนุกจะเอาจำนวน14น่ะมาสอนนะคะมาทำพร้อมกัน ส่วนจำนวน15เนี่ยเดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะคะหน้า118ถึง119เดี๋ยวคุณนุกจะบอกอีกทีนึงเนาะเอามาดู14ใช่ไหมคะ14เห็นไหมมันมีกี่ชุดคะ1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่8ชุด ก็คือ2ตัวนี้รวมกันแล้วจะต้องได้เท่ากับ14ใช่ไหมคะ มันมีหลายคำตอบทีนี้คุณครูนุกบอกว่ายังไงคะให้เราหา ส่วนย่อยตัวแรกไว้ก่อน แล้ว ส่วนย่อยตัวที่2เราค่อยมาคิด นะคะ ในตัวอย่าง14นี้คุณครูนุกจะ สอนวิธีการเอามาลบกันนะคะเมื่อสักครู่เราใช้วิธีการนับต่อแต่ตัวอย่างนี้คุณครูจะสอนเอามาลบกันนะคะนักเรียนจะได้เป็นทั้งการนับต่อเป็นทั้ง เอามาลบกันเนาะนักเรียนถนัดวิธีไหนก็คิดวิธีนั้นได้เลยนะคะเห็นไหมคะว่า วิธีการคิดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวและคำตอบมันก็มีหลากหลายคำตอบ เนาะ เรามาดูอย่างที่คุณนุ้บอกว่าเรามาหาส่วนย่อยตัวแรกกันไว้ก่อนนะคะเริ่มจากอะไรคะเริ่มจาก0ใช่ไหมอันนี้เราก็เขียนไปก่อน0ใช่ไหมคะต่อไปนี้ก็เป็น1ต่อไปนี้ก็เป็น2อันนี้ก็เป็น3อันนี้ก็เป็น 4อันนี้ก็เป็น 5อันนี้ก็เป็น 6อันนี้ก็เป็น 7ส่วนย่อยตัวแรกเราได้ละ ได้ครบ7ชุดละทีนี้เราจะมาคิดส่วนย่อยตัวที่2กันอันนี้ ง่ายๆ0เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยก็คือ0รวมกับอะไรแล้วได้เท่ากับ14ก็คือตัวของมันเอง ข้อนี้เราเติมไปเลย14นะคะมาข้อนี้ คุณครูบอกว่า ตัวอย่างนี้จะเอามาลบกันนะคะ14ลบ1 14หักออกไป1ตรงนี้ก็จะต้องเป็น13ใช่ไหมคะ ง่ายๆค่ะต่อไป ข้อนี้นะคะ14ลบ2 14ลบ2มา4มาลบ2 4เอาหอกออกไปซะ2ก็เหลือ2 1ไม่มี ตัวลบก็ดึงลงมาตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ12นั่นเองนะคะต่อไป14ลบ3 4ลบ3เหลือ1ใช่ไหมคะ1ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาก็จะได้เท่ากับ11นั่นเองนะคะต่อไป14ลบ4 4ลบ4ได้เท่ากับ0ใช่ไหม1ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาตรงนี้ก็จะต้องเป็น10นั่นเองค่ะต่อไป14ตรงนี้14ลบ5 14ลบ5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเรา ตรงนี้นี่ใช้วิธีการนับต่อได้เลยนะคะใช้วิธีการนับต่อได้เลยก็คือเอามาลบกันนั่นแหละนะคะเอามาลบกัน14ลบ5บางคนอุ้ย4ลบ5ไม่ได้เอ๊ะทำยังไงนับต่อง่ายสุดนะคะ5ต่อไปก็6 7 8 9 10 11 12 13 14ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ9นะคะ14ลบ6 14ลบ6ได้เท่าไหร่ติ๊กตักติ๊กตักใครคิดได้ใครคิดได้14ลบ6ได้เท่ากับ ตึม8นั่นเองนะคะ8นั่นเองสุดท้าย14ลบ7 14ลบ7ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใครคิดได้เอ่ย14ลบ7ติ๊กตักติ๊กตัก ได้เท่ากับ7นั่นเองค่ะได้เท่ากับ7นะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยเราหาส่วนย่อยตัวแรกก่อนนะคะหาส่วนย่อยตัวแรกก่อนแล้วตัวที่2เราก็จะเอามาลบกันหรือใช้วิธีการนับต่อก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะหน้า118กับหน้า119เนาะ จำนวน14เราคิดไปพร้อมกันแล้วเมื่อสักครู่นะคะต่อไปให้นักเรียนคิดจำนวน15จำนวน16แล้วก็จำนวน20นะคะให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะไม่ยากค่ะใช้วิธีการนับต่อหรือวิธีการลบก็ได้นะคะตั้งใจทำกันนะคะ
ค่ะมาสวัสดีกันนะมาต่อกันเลยที่แบบฝึกหัด ท้าทายนะคะแบบฝึกหัดท้าทายทำอย่างไรมาดูกันนะคะเขาบอกว่า กีฬาฮาเฮเติมตัวเลขแสดงจำนวนลูกโป่งในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เติมตัวเลขจำนวนลูกโป่งในช่องสี่เหลี่ยมทีนี้เรามาดูกันนะคะเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ตัวเลขนะที่เราจะต้องหาให้เขานะ ตัวเลขแรกมีลูกโป่งสีแดง เราจะต้องระบายสีลูกโป่งด้วยแหละแต่เรายังไม่รู้ว่าลูกโป่งสีอะไร นะคะจำนวนเท่าไหร่เขาบอกว่าลูกโป่งสีแดง มากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 ลูกโป่งสีแดงเนี่ยมีกี่ลูกนะคะลูกโป่งสีแดงมากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 มีลูกโป่งสีแดงจุดจุดจุดลูกนะคะกี่ลูกนั่นเองทีนี้เรามาดูเราจะใช้ เชิงเส้นจำนวนเส้นจำนวนนะคะพูดง่ายๆก็คือเส้นจำนวนมาใช้ในการช่วยคิดหาข้อนี้นะ มาดูเลยเขาบอกว่าอะไรกลับมาดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะ มากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 มากกว่า 14 แต่น้อยกว่า 16 เรามาดูที่เส้นจำนวนของเรานะมากกว่า 14 14 อยู่นี่เอา 14 ได้ไหมไม่ได้ถ้าเอา 14 จะใช้คำว่าเท่ากับเขาบอกว่ามากกว่า 14 ฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มไปตั้งแต่เลขที่ 15 ไปเรื่อยๆนะคะแล้วมาดูข้อความที่ 2 เขาบอกว่าแต่น้อยกว่า 16 น้อยกว่า 16 เอา 16 ได้ไหมไม่ได้น้อยกว่า 16 เราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ 15 ใช่ไหมคะเริ่มตั้งแต่ 15 ไป นักเรียนดูตรงไหนจุดไหนที่ซ้ำกัน นักเรียนจะสังเกตว่าจุดนี้นะเป็นจุดที่ซ้ำกัน ตัวเลขมากกว่า 14 ก็เริ่มตั้งแต่ 15 ไปน้อยกว่า 16 แต่น้อยกว่า 16 ก็ตั้ง 15 ลงมาฉะนั้นตัวเลขที่ซ้ำกันก็คือ 15 ฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะคะว่าลูกโป่งสีแดงของเรามีเท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ 15 ลูกใช่ไหม ทีนี้มาดูอันที่2นะมาดูที่ 2 ลูกโป่งสีชมพูเมื่อกี้สีแดงนะสีแดง อันนี้ลูกโป่งสีชมพูมากกว่า 9 มากกว่า 9 แต่น้อยกว่า 11 นะคะมากกว่า 9 แต่น้อยกว่า 11จำดีๆนะมากกว่า 9 นะมากกว่า 9 9 ได้ไหมไม่ได้เท่า 9 เนี่ยถ้าเริ่มจาก 9 เนี่ยมันจะใช้คำว่าเท่ากับ แต่เขาในโจทย์บอกว่ามากกว่า 9 ฉะนั้นก็ต้องเริ่มตั้งแต่ 10 ขึ้นไป แต่ไปดูของเขานะคะ เงื่อนไขที่2คือแต่น้อยกว่า11แต่น้อยกว่า11 11ได้ไหมไม่ได้แต่น้อยกว่า11น้อยกว่า11ก็ต้องเริ่มตั้งแต่10ลงไป11ไม่ได้นะคะเริ่มที่11ไม่ได้ฉะนั้นนักเรียนดูตัวเลขที่ซ้ำกัน จะสังเกตตัวเลขที่ซ้ำกันก็คือ10นั่นเองฉะนั้นเราก็จะได้ลูกโป่งสีชมพูของเราแล้วว่าได้เท่ากับ10ลูกนะคะต่อไปอันที่3นะอันที่3ลูกโป่งสีฟ้า น้อยกว่า13อันนี้มากกว่า13มากกว่า13แต่อันนี้กับลูกโป่งสีฟ้าเนี่ยน้อยกว่า13แต่มากกว่า11น้อยกว่า13แต่มากกว่า11นะคะ น้อยกว่า13น้อยกว่า13 13ไม่ได้นะคะน้อยกว่า13ก็ต้องแต่เริ่มตั้งแต่12ลงไปเรื่อยๆนะ แต่อะไรแต่ของเขา แต่มากกว่า11แต่มากกว่า11แต่มากกว่า11ก็ต้องเริ่มตั้งแต่11ได้ไหมไม่ได้แต่มากกว่า11ก็ต้องไปทางนี้ อุ้ยแต่มากกว่า11ฉะนั้นเราจะเห็นว่าลูกโป่งสีฟ้ามีเท่าไหร่นะเอาไปใส่นะคะ เอาลูกโป่งสีฟ้ามาใส่ตรงนี้จากนั้นให้นักเรียนระบายสีนะคะลูกโป่งนักเรียนนับเลยว่าอันเนี้ยมีกี่ลูกต้องเป็นสีอะไรนี่มีกี่ลูกต้องระบายสีอะไรนักเรียนระบายดีๆนะอย่ามั่วนะคะดูจากจำนวนลูกโป่งที่ต้องดูนะถ้าเป็นสีแดงต้องเป็นพวงที่มี15ลูกถ้าเป็น สีชมพูต้องเป็นพวงที่มี10ลูกแล้วถ้าเป็นสีฟ้าเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้นะคะย้อนกลับไปดูนะต้องเท่าไหร่โอเคนะ จากนั้นให้นักเรียนมานะคะนี่เลยเขาบอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อยมากไปน้อยนะคะมากไปน้อยนะตามเส้นจำนวนฝั่งน้อยจะอยู่ตรงนี้นะคะฝั่งมากจะอยู่ฝั่งนี้ แล้วเราก็มาดูนะคะจากเส้นก็มีเท่าไหร่นะ10เท่าไหร่15 10 12ใช่ไหมก็จะเป็น15 12แล้วก็10ใช่ไหมคะเรียงตามเส้นจำนวนจากนั้นเขาบอกให้เอามากไปน้อยเราก็ต้องเอาจำนวนจากฝั่งนี้ไปหาฝั่งนี้เพราะนี่มากไปหาน้อยนะคะนักเรียนก็เอามาใส่โอเคลงมือทำเลยนะคะวันนี้มีทั้งหมดกี่หน้าเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่หน้า100เท่าไหร่นะนักเรียน117เหรอเดี๋ยวดูอีกรอบนะ118จนถึง120นะคะนักเรียน118จนถึง120ลงมือทำเลยนะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะคะ ใครที่ยังไม่ถึงหน้านี้นะให้ไปดูงานที่โน้ตเก่าๆนะคะสวัสดีค่ะ